เลยเอาเด็กน้อยมายิงมาให้เอื้อยอีกมันให้เอื้อยอุ้มอยู่แต่ว่ามันฟืดออกเด็กน้อย
อืม
ให้อุ้มอยู่นึงฟืดออกอีน้อย
ที่เขามาสัมภาษณ์หนวดก่อนน่ะ
ๆบ่อีใหม่เด้บัดมันบ่
ฝันเอาฝันไม่เหรอเต้ย
เออมันได้ไปแล้วมันเลยบ่ให้อุ้มอีน้อยๆ
อืม แสดงจากฝันวันนั้นว่าได้ไม่ได้หน่อยมาสองคน
อืม
มาหาเจ้าแล้วเจ้าเอาผู้หนึ่ง
อืม
วันนี้แล้วฝันไม่อีก
ฝันมาอีกว่าเด็กน้อยมา ว่าฝันว่าผู้ใดบุพามาเล่นน้ำมี เรียกว่าอุ้มบ่มันก็น่าว่าซั่นมันให้อุ้มอยู่แต่ว่ามันฟืดออกบ่ได้เอาเขาได้เมื่อคืน
ก็เลยมาดูหมอ
เออแสดงว่าเลขเฮาเข้าแล้วเฮาเลยบ่ได้เอาอีก
อืม
แม่นบ่ฮู้ว่า
จะเป็นไปได้
อืม แม่ยิงสองแม่ยิงผู้หนึ่งผู้เฒ่าๆอุ้มมา อุ้มมาเฮียนแม่ใหญ่นี่ล่ะ ไม่ว่าอั่นมาแม่ใหญ่อุ้มนี่ล่ะอุ้มมันให้อุ้มอยู่
อุ้มอยู่
แต่ว่าหั้งบ่ได้เอาของเขาเด้เมื่อคืนนี่
อืมอุ้มได้อยู่
อุ้มบ่แล้วอีแม่ยิงเลยพามันเมีย
โอ
อุ้มบ่ไหวอยู่
้ ครับอุ้มได้อุ้มอยู่เนาะ
แม่ขออุ้มจักหน่อยนี่ล่ะมันเทิงฝืดหั้งได้อุ้มมันอยู่เขาก็เลยพาเมียเลย ในฝัน
แล้วก็ แล้วก็มาฝันใหม่เมื่อคืนตรงนั้นบ่ถือว่าฝันที่ไม่จ้อย
ต่อกันเลย
อ๋อต่อกันเลยบ่
เออมาฝันว่าพ่อใหญ่จ้อย มาบอกกันมานี่มานี่ข้อยสิเว้าหนึ่งสู่ฟังยายว่าซั่นว่า ได้พาเพิ่นไปนั่งอยู่เรือนหลังเก่าอยู่ใต้เล้า
อืม
มานั่งอยู่นี่แล้วคนจังสิบ่จักพ่อใหญ่จ้อยว่าเพิ่นสิแก้ปัญหาชีวิตให้เราฟังนะ
ครับ
ก็เลยว่าโอ๊ยเจ้า เขามานั่งเรือนข่อยก็บ่งามเด้พ่อใหญ่จ้อยแม่ข่อยก็ให้อยู่เรือนหลังเก่าพะนะ
สมัยนั้นเป็นตูบต้อเหล้าเนาะ
เออ จบตัวเราเดี๋ยวก็ไปบ่มีหยังดอก มีแต่ยุ่งแต่ใย ในฝัน
อืม ครับ
ถูกตัวเรา
ครับ
ไม่ว่ามันสิเป็นตัวใดมีแต่เรือนหลังเก่า
หลังเก่านี่ตอนนั้นสมัยตูบต้อเหล้าเขามีบ้านเลขที่เพื่อ
ก็ยังว่าหลงอยู่ได้บ้านเลขที่ว่าซั่นเด้เฮ้ยนี่แม่นได้บ้านเลขที่อันนี้
อืม อืมผมว่าหมายถึงว่าตูบต้อเหล้าตอนนั้น
ตอนนั้นตัวเราตอนนั้นมันต้องบ่มีเด้บ้านเลขที่
ต้องต้องท่านมีบ้านเลขที่เนาะ
มันต้องเป็นอยู่นำแม่ใหญ่อยู่คือเก่า
พอก็คิดว่า
ท่านได้แยกออกจากยาย
เนาะเออคิดว่าจั่งซั่นล่ะ
เออมันต้องอยู่นำแม่ใหญ่อยู่เด้เอว่าพอเป็นขึ้น
เออ
อันนี้เลยมาสร้างใหม่ก็เลยแยกออกเป็น
เรือนหลังใหม่จั่งได้เด้
พอได้สร้างหลังนี้แล้วค่อยมาแยกเนาะ
เออมันต้องอยู่นำแม่ใหญ่เด้ตู่
เออเพราะว่า คลิปแรกเจ้าก็ฝัน อยู่เฮียนยายแม่นบ่ที่ว่า
เออเออ
ที่ว่าฝันเกี่ยวเฮียนยายนำ
อืม
บ้านเลขที่ยายหยังก็เลย
ศูนย์สามเก้าสามตัวเดียว
อืม
อันเลขที่
เลขที่บ้านเนาะ
เออ
เก้าสามหมู่สามเนาะ
อืม
แล้วเจ้าก็เสี่ยงเลขไว้ศูนย์สามศูนย์หยังก็
ศูนย์สามเก้า
เสี่ยงเลขไว้ศูนย์สามเก้าเนาะ เลข
กับห้าหนึ่ง
กับหาหนึ่ง
อืม ห้าหนึ่งเป็นเลขรถมึงติลอย
อืมเลขรถไฟนั่นแหละ
นั่นแหล้วหัวนั่นล่ะมึงฝันว่ารถไปตำเฮียนแม่ยายสม
อืม เออเลขที่ไม่สมกัน เลขหนึ่ง
สามเก้า
หนึ่งสามเก้า
นั่นก็เข้ากันตัวงวด
มันมาเข้ากันตัว
วันนี้อันหนึ่งเป็นหนึ่งอันหนึ่งเป็นศูนย์
อืม
เขาบอกมันสิมาสามเก้าอีหลีติเลย
มันก็ขึ้นอยู่ได้ ก็คิดอยู่ได้เพราะว่าต้องวันนั้นข้อยก็ฝันเห็นบ้านหลังเก่าข้อยคือกันไง
อืม
เอฟ ซี ก็บอกว่าอย่าถิ่มเด้อเลขกัน
บัดนี้กูเลยกดไปเนาะกูไปเห็นนั่นอีหมวยก็บอกก็แม่ยายบัวตอนแล่นตอนแล่นกูเลยว่าฝันเฮียนหลังเก่าแล้วบ่ขึ้นกูมาแม่กูเบิ่งแม่ยายบัวกับอีหมวยอีหมวยก็เต้นแม่นว่าแม่ยายบัวกูขึ้นฮอดแม่ยายบัวแท้ซั่นดอก
เด่นเด้ เด้ เออ อืม
บัดนี้จังได๋จังเห็นแม่ยายบัวเมื่อคืนนี่ไปฝันเห็นเฮียนหลังเก่า
อืม
เบิ่งเพิ่นเต้นเนาะมึงเอามึงเอาลง
ลง เออลงยูทูบมาขึ้นน่ะ
นั่นล่ะ เออผู้ใดก็เบิ่งแม่ยายปอนก็ให้เด้อ
เออ
อย่าพาข่อยให้แม่ยายนี่จังเออยายบัวมันคืออั่น เพิ่นคือหาวแท้ว่าอีหมวยผู้น้อยๆก็เต้นดอดแดดดอดแดดน้ำยาเนาะเออ
เออ
โอ้บักรวยมันคือเข้าใจเอาลงเลยว่าซั่นนั่นล่ะเบิ่งคลิปผมแม่ยายบัวแล้วเลยไปนอนฝันเห็นเฮียนหลังเก่า
อืม ครับ
อืม
หลังเก่าก็เจ้านั้นไม่รู้อยู่บ้านต่อต่อเล่า
อืม
ยังทันได้ออกบ้านเลขที่นะครับ
อืม
ไอ้บ้านเลขที่เก่าก็ต้องเป็นบ้านเลขที่ย้ายเนาะบ้านเลขที่ย้าย
อืม เพราะว่าท่านได้แยกมา
คือ คือเก้าสิบสามหมู่สามเนาะ
อืม ฝันว่าเขาเอาเด็กน้อยมาเล่นนำก็อุ้มได้อยู่แต่ว่าอีแม่หญิงมันก็พาเมียเขามันเข้าแล้วมันเอามาส่งเฮา
อืม อืมแต่ว่าเลขเก่าเฮานี่หมดความไม่รู้ถึงตัวใดก็สี่หนึ่งเนาะ
สี่หนึ่งหนึ่งสี่สี่หนึ่งนั่นล่ะ
อืม แต่ว่าสี่หนึ่งเฮายังเอาลงไว้คือเก่าเนาะ
เออ
เพื่อหยังเพื่อว่าหามหลอกตัวเก่าเนาะ
อืม
นะครับ เราอาจสิกลับเป็นหนึ่งสี่ก็ได้เด้อพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ มีหยังเพิ่มอยู่บ่เอ่ยมักตัวใดเพิ่มบ่ นี่ได้เลขที่
มักก็กลับเอาว่าติว่างั้นมันสี่หนึ่งมันสิลงล่าง
เออไว้สั่งก็ได้
อืม
มันเลข
วันนี้เห็นว่าอยากเพิ่มมันแต่เจ็ดเก้าเท่านั้น
เจ็ดเก้านี่ เจ็ดเก้าเนาะ
เจ็ดเก้าหกเก้าเป็นเลขลูกชายื
อ มแยกลูกไส้เนาะ
อืมเจ็ดเก้ามันเลขเลขเอื้อยนั่นล่ะ
ครับผม
เพราะว่าลูกชายได้มาหกเก้า
โอ้ลูกไส้หกเก้าแม่ลุยนี่ได้เจ็ดเก้า
เอออยากเพิ่มเท่านั้น
สีตัวแดงอะไรได้ป่ะเนี่ย ตัวแดงแรกลิ้นเนี่ยมันสิออก
เจ็ดเก้ายังได้ไปเขียนเจ็ดหกวันโอ้ยครูบา โอ้ยให้หลายตัวแต่เนาะว่าเจ็ดเก้า
เออ สิบ่ออกเจ็ดหกสิ
เอาก็เขียนลงน้ำรถซั่นเจ็ดเก้าเจ็ดหก
เออ เออมันก็ตัวเดียวกันล่ะ
อืม แม่นมือไปเขียนลงเจ็ดหกไม่รู้
เมื่อไง
ถ้ามันออกอะเนาะ
ผีเออหาผีสุกใส่เนาะ
อืม
อืม
อายุแม่ยายสมเก่าเจ็ดหกเด้อมันตามเฮียนเพิ่น
เด้ อืม เอาเด้อพี่น้องอันนี้ขอโทษขออภัยเลยมือมันกำไว้ไว้มาเลย
ผีสุกใส่
ผีสุกใส่ในบดาสุกใส่เนาะ
สิแม่นเด้อาจเด้รวย
นะครับ
บ่แน่แหล้ว
เป็นไปได้เด้
เอาสรุปความฝันแม่หลุ่ยนะครับในล่าสุดนี้คือฝันเห็นพ่อใหญ่จอยมาเล่นน้ำแม่หลุ่ยนะครับ
อืม
ก็เลยไปแก้คล้ายๆว่าไปแก้ทุกข์ใส่กันด้วยเนาะ
เออ
เริ่มพานี่แม่ข่อยอยู่เฮียนหลังเก่านี่ล่ะเฮียนตูบต้อเหล้า ช่วงนั้นแม่หลุ่ยกับท่านในบ้านเลขที่เนาะ
แม่น
น่าจะเป็นบ้านเลขที่ย้ายคือ เก้าสิบสามนะครับหมู่สามแต่ว่าแม่หลุ่ยได้เสี่ยงเลขไว้แต่ต่องวดนะครับ คือศูนย์สามเก้าแล้วก็ห้าหนึ่งแล้วก็มาฝันว่าได้อุ้มเด็กน้อยในคลิปแรกเนาะ
อืม
เด็กน้อยมาสองคน
เอาผู้เดียว
เอาผู้เดียวครับ
เป็นแม่ยิ่ง
อืมนะครับ ก็เลยว่าหรือสิเป็นเลขเก้าสี่หนึ่งหนึ่งสี่บ่นะครับแม่หลุ่ยก็เลยได้ประมาณนั้นแต่ว่าบัดนี้เพิ่นว่าเพิ่มเลขลูกชายแน่ว่าซั่นเลขลูกชายได้หกเก้าแม่หลุ่ยก็เลยบอกเจ็ดเก้าหมอหลวยได้เป็นมือยังได้ไปหาเจ็ดเจ็ดหกแม่โอ้ยก็นายของอยู่
แม่นอยู่ดอกแม่มันมันหันหัวลง
อืมก็เลยว่าสิลบมาละแม่หลุ่ยเอ้าเอาโลดว่าซั่นหามันเขาเอิ้นหยังหาผีสุกใส่
แม่น
เอานะครับก็
เลขได้ตัวหนึ่งเขียนตัวหนึ่งหาเพิ่นสุกใส่
เออ เอาเป็นนี่ลีนะครับหมอรวยเนี่ยเขาบอกตัวหนึ่งไปกลับเลขเขาปั๊บรวดแต่เป็นไหนดอกต้องขอโทษขออภัยอีหลีนะครับ
อืม
มันเป็นนิสัย
อืม
ตาใดเท่าใดอีหลีนะครับ
หาเที่ยผีสุกใส่ว่าติ
อืม หมอรวยเนี่ยให้คนบอกเลขรถกลับตัวทันทีทันทีรถแต่เป็นหยัง
อืม
นะครับก็นี่เป็นโดยความบังเอิญเด้อพี่น้องบ่ได้ตั้งใจนะครับขอโทษขออภัยอีหลีให้มักกะซื้อบ่มักกะผ่านเนาะห้าเจ็ดหกเนาะอันนี้มันมือผีสุกใส่
อืมอ่ามันกลับหัวแม่
เออมันก็ตัวเดียวกันนั่นว่าล่ะ
อืมเจ็ดเก้ากับ
อืม
เจ็ดหกเนาะเก่าแน่ไข่เนาะรวยเนาะ
ครับ
เอฟ ซี เฮาบ่ถือจักคนเลยสิมิดเลยสี่หนึ่งสี่หนึ่ง
ซีหนึ่งกับเอฟซีก็เงียบอยู่เพราะว่ามันคลิปแรกเนาะ
อืม บอกเพิ่นพิจารณาเอาซื้อเอาบ่
เออคลิปแรกแต่ว่า
หาเที่ยมัน
วันนี้มีตัวเน้นเว้ยมีตัวเน้นเพิ่นบ่เอาให้ เอฟ ซี เพิ่นบ่ได้คิดหลายมันหลายตัวอยากให้วงตัวใดตัวเน้นๆ
อืมตัวนี้ก็มันก็แบบมันเฮามักเฮามักก็บ่ได้เน้นปานใดแม่ก็ว่าคิดว่าสิซื้อสามเก้าห้าหนึ่งนี่ล่ะซุมนี้ล่ะ
อืม อืม
คิดมักนี่ล่ะ
สามเก้าห้าหนึ่งเนาะมันก็สิวงเก้าสามแล้วเนาะ
อืม อืม
กลับเอาอย่างเด้อนะครับเพราะว่าอันอันไปเขียนมันเป็น
คิดว่าเลขสิมีเก้าอยู่แต่มันสิเก้าหยัง
ครับ
อืม
หมอรวยก็ให้แม่หลุ่ยวงให้เด้อนะครับเพราะมันสิหลายตัวคือหมายว่าตัวมักคักหมู่นะที่เหลือก็ออกได้คือเอานะครับ
อืม อืม
อืมเอานะครับตามนี้เลยเด้อนะครับ
ไปจอดคุยเขาอยู่นั่น
คือ
เจ๊กินเหล้าก็เต้นอยู่
เก้าสามหมู่สามนะครับเด้อนะครับ
ผมบอกว่าผมมา
อืม
ขอขอสรุปนะครับ ว่าแม่หลุ่ยฝันเห็นบ้านหลังเก่ากับน้าจ้อยมาบ้านหลังเก่าเพิ่นนะครับสมัยนั้นท่านมีบ้านเลขที่บ้านเลขที่ย้ายก็คือเก้าสิบสามหมู่สามนะครับแม่หลุ่ยเสียงความฝันไว้แต่ต้องงวด
อันนี้หน้าบ้านไปส่งมึง
คือศูนย์สามเก้ากับห้าหนึ่งนะครับแล้วเพิ่นก็มาฝันอีกทีหนึ่งว่า
นั่งมา
ได้อุ้มเล็กน้อยผู้หนึ่งเลยเนาะ
อืม
นะครับ
เขาไม่กี่รถ
ก็เลยตีว่าสี่หนึ่งเป็นเลขเก้านะครับเพราะว่าฝันในบ้านหลังเก่า
สี่แยกหน้า
อืม
ลูกชายเพิ่นนี่ว่าได้มาหกเก้านะครับแม่หลุ่ยได้ยิน เจ็ดเก้านะครับเพิ่นมักกับแก่ห้องมันเลย
อืม
เลขกับแก่เนาะ
ลูกชายซื้อลอตเตอรี่ไว้หกใบนี่ตัว
อืมเจ็ดหกเก้าเนี่ย
หกเก้าตัวเดียวนี่
ป๊าดนะครับบาดหมอรวยหมอรวยเนี่ยได้ไปเขียนกลับหัวให้เพิ่นไหมเพราะว่าเป็นลงเขียนเจ็ดหกไหมโอ้ยนะครับ
<laughs> เออมันก็ใกล้กันนี่ดอกมันเลขงามอยู่ดอกเจ็ดหกเจ็ดเก้า
เออ ว่าสิขาก็ตามหลักเนี่ย
หามันออกมา
ตามหลักนี่เขียนเลขเข้าไปขาได้เลยซื้อแล้วก็ซื้อเลย
แม่น
หมอรวยก็เลยบ่ขานะ
อืม
ก็เลยเอาลงเลยนะขอตัวขออภัยอีหลีนะครับเด้อนะครับ
อืมแล้วแต่ เอฟ ซีซื้อตัวละจักบาทก็ซื้อไป
อืมให้มักก็ได้ ให้มักก็ซื้อเด้อนะครับ
อืมใน
สมัยนั้น สมัยนั้นก็ลำบากดีเนาะเอ้ยเนาะ
ในใจมึงมักตัวใดงวดนี้
นี่แล้ว
อืม
<laughs> อืมก็มีมักอยู่
เลขรถมึงก็อย่าลืมเด้อหามันมาลอยออก
เออก็ฝันเกี่ยวบ้านหลังเก่าอยู่นะครับ
อืมเอาซุยไปหยังเด็กน้อยมันนั่นคือบ่วางเลยใส่นมบักอาม
ถ้าเก็บเห็ดว่า
ไปส่งกันเหรอ
สมัยนั้นมันก็ลำบากดีเนาะเอ้ยเนาะเป็นเรื่องตูบต่อเราเนาะ
อืม อืม
สมัยก่อนพ่อแม่เฮาออกเฮียนออกซ่านเนี่ยเพิ่นให้ออกเฮียนเด้
อืม
ให้ผู้ใดท่านพ่อไปเฮ็ดตูบต่อเราเนาะเอ้ยเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเลี้ยวไปเดี๋ยวเอียบอกมึง
อ่าเอานะครับเอ้ยเราไปฝากไปธุระอ่าขอบคุณแม่หลุ่ยหลายเด้อนะครับ
รูดมึงอย่าอยู่ด่วนเด้อรูดเอ้ยรูด
ที่แบ่งปันแนวทางดี เอฟ ซี นะครับเด้อนะครับบ่เลยก็ขอขอบคุณแม่หลุ่ยหลายแบ่งปันแนวทางดี ตัวเพิ่นเน้นกับพี่น้องเอ้อกับเก้าสามห้าหนึ่งนี่เด้อนะครับส่วนตัวอื่นเพิ่นได้มักก็จัดไปโลดเด้อพี่น้องเฮงๆปังๆลำๆเรื่อยๆสุผู้สุคนครับ สวัสดีครับขอบคุณแม่หลุ่ยหลายเด้อที่แบ่งปันแนวทางพี่น้อง เอฟ ซี ขอบคุณครับ